สวัสดีครับ นี่อยู่บนถนนครับยามห้าโมงเย็นถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ ก่อนจะถึงพิษณุโลกห้าสิบสามนี่ ออกมาจากอุตรดิตถ์ครับ นี่ก็สุดเขตสุดเขตอุตรดิตถ์อีกห้าสิบสามก็พิษณุโลกครับ บ้านเดินควงครับยี่สิบสี่กิโลวัดโบสถ์ตอนนี้ข้ามฝั่งมาพิษณุโลกนะครับ ป้ายบอกข้างหน้า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพิษณุโลกข้ามเขตจากอุตรดิตถ์สู่พิษณุโลกนะครับมีร้านของฝากด้วยนะเนี่ยซ้ายมือฟาร์มพิษณุโลกรีวิวครับมาฝากถนนบ้านเดินควงเลี้ยวขวาหนองตมตรงไปวัดโบสถ์ตรงไปพิษณุโลกถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับสี่เลนครับสี่เลนพิษณุโลกห้าสิบเอ็ดวัดโบสถ์ยี่สิบสี่คลองคายอ่านี่คลองคายคลองวังแดงอาหารตามสั่งครัววังแดงครับไม่ใช่คลองเป็นร้านอาหารอยู่ซ้ายมือครับร้านข้าวแกงไก่ย่างลาบต้มแซ่บอาหารและเครื่องดื่มวังแดงรีสอร์ทพิษณุโลกอีกเหลืออีกสี่สิบเก้าสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกมีบอกเรียบร้อยเลยครับบอกเอ็นอะไรพูดอย่างนั้นนะ หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวง ยี่สิบสองกิโลอำเภอวัดโบสถ์ พิษณุโลกสี่สิบแปดกิโล กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวดูคลิปใหม่ครับ